ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม InterContinental Bangkok Sukhumvit ห้องนี้เป็นห้องประเภท Classic Room ตามไปชมห้องพักกันค่ะ เปิดประตูเข้ามาขวามือจะเป็นห้องน้ำ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย ด้านในสุดจะเป็นที่ยืนอาบแบบ shower มีฉากกั้นแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีประตูเลื่อนแยกกั้นโซนห้องน้ำและห้องนอน ไดร์เป่าผมอยู่ในลิ้นชักนี้ ขวดที่ตั้งอยู่ตรงนี้มีเจลล้างมือแล้วก็บอดี้โลชั่น
เป็นลิ้นชักดึงออกมา
ลิ้นชักมีลิ้นชัก อืม อืมก็มีแปรงสีฟัน อ่าที่โกนหนวด หมวกคลุมผม แล้วก็ sanitary bag
แล้วก็อันนี้เลื่อนปิดได้ ประตูเลื่อนปิดได้ ตรงนี้ก็เป็นประตูเลื่อนเหมือนกัน ประตูเลื่อนปิด
ก็
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ตรงนี้แขวนผ้าได้ แล้วก็มีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีตู้เซฟแล้วก็มีเสื้อคลุมอาบน้ำมี slipper
ตู้เซฟมี มีเตารีด slipper ก็มีตู้เย็น
ตรงนี้เป็นตู้เย็น
ก็น้ำดื่มสองขวดนั้นไม่เกี่ยวนะเอาไปใส่เองก็เป็นพวกเครื่องดื่มต่าง
อืม มินิบาร์
ๆมีบาร์
จัดเต็มเลย
ต้องเสียเงิน แล้วก็มีแก้วกาแฟถ้วยกาแฟ ก็เป็นการต้มน้ำอยู่ข้างล่าง
เออ
ส่วนตรงนี้ เป็นขนม แล้วก็ชา
อืม ก็พวกชานี่ก็ฟรีนะชาฟรีแต่ว่าขนมต้องเสียเงิน
ชาฟรี น่าจะเสียเงินยังไม่ได้ดูรายละเอียด
ใช่มินิมินิบาร์แหละ
เออยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยอืม
ใช่ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟ
เป็นของเนสเปรสโซ่
กาแฟแคปซูล
แล้วก็มี พวกแก้วแล้วก็ เหล้า
โอ้ อ๋อมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่
เครื่องเชค กระป๋องเชคอะ
เออ ไม่น่าใช้นะแต่ละอันน่าใช้ทั้งนั้นเลย
ไปทำค็อกเทล อ่า
โอ้ทีวีเขาจอใหญ่ดีนะ ก็ห้องขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็เตียงนอน มีโซฟาอยู่ที่ปลายเตียง มีโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน โต๊ะกินข้าว เป็นห้อง ห้ามสูบบุหรี่ ตรงนี้เราอยู่ชั้น ยี่สิบเก้า ก็ฝั่งนี้เป็นวิวรถไฟฟ้าสถานีนั้น อันนั้นเอกมัยเนาะ
ทำไม
เออ เอกมัย เพราะอันนั้นเป็นห้าง เกตเวย์เอกมัย เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อืม เนี่ยเนี่ยมี มีเกตเวย์เอกมัยอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สามสิบสอง มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีฟิตเนส ก็จะเข้ามาในฟิตเนสก็ต้องสแกนบัตรที่ประตูก่อน ถึงจะผลักเข้ามาได้ ด้านในก็มีน้ำวางไว้ให้ดื่ม ก็ฟิตเนสไม่มีคนเล่นอยู่เลย พวกเครื่องออกกำลังกายดูแบบว่าของยี่ห้ออะไร
เขียนว่าเมทริก
Matrix ก็ดูท่าทางจะใช้ดีอยู่นะ เดี๋ยวออกไปชมวิวกัน โอ้ ลมแรงพอสมควร อันนี้ถนนอะไรเอ่ย ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ใช่นะ ฝั่งนี้ พวกซอยป่ะ พวกซอยเนาะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เอ่อ กล้วยใต้ป่ะ
เออ น่าจะใช่กล้วยน้ำไทยเนี่ยเหรอ
ตรงนี้ ที่แบบว่าทะลุไปกล้วยน้ำไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้
อ่าใช่ใช่
ตรงนี้สุขุมวิทแน่นอน มีรถไฟฟ้าอยู่
สถานีเอกมัย
เอ่อ เห็น เห็นเกตเวย์ไหม อ่า นั้นเกตเวย์ ตรงนั้นสถานีเอกมัย แล้วก็ตรงฝั่งนั้นมองไม่เห็นเนาะ ฝั่งนั้นจะเป็นสถานี สถานีเห็นนิดๆ เห็นหลังคาของสถานีทองหล่อ อ่า อันนี้ ตรงนี้มันมีฟิตเนสเฟิร์สอยู่ตรงเนี้ย อ๋อ ตึกนี่ไง ทีวันอยู่ตรงนี้ ตึกทีวันอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะซอยเนี่ยแหละ ซอยกล้วยใต้อะ ทะลุไปที่กล้วยน้ำไทยได้
เดี๋ยวออกไปดูสระว่ายน้ำกัน สระว่ายน้ำของที่นี่มีหลังคาด้วย ไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝน ชมวิวเสร็จเราก็ลงไปทานอาหารเช้า ห้องอาหารเช้าก็วิวดีเช่นกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ